เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Operation ต่อไปนะครับ ในส่วนของ Operation ที่แล้วนะครับ เรากำหนดในส่วนของ Operation Rough แล้วก็ Less Rough ไปแล้วนะครับ ในการกัดหยาบ ใน Operation ต่อไปนี้เราจะใช้ในส่วนของคำสั่ง HSM นะครับ ในการเก็บ Finish นะครับ ในการเก็บ Finish ก็อยู่ที่ User นะครับ วาง process ลักษณะไหนนะครับ ว่าจะเก็บ Rough Semi Finish หรือว่า Rough แล้วก็ Finish เลย อันนี้แล้วแต่ทาง User นะครับในการดีไซน์นะครับ ในส่วนตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำการ finish เลยนะครับ ผมจะใช้ในส่วนของโมดูล HSM นะครับ ในส่วนของโมดูล HSM นะครับ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายความสามารถนะครับ คือในแต่ละความสามารถก็จะ support ความสามารถเฉพาะด้านนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผม rough แล้วแล้วผมจะเก็บผนังด้านข้างก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็นในส่วนของ Constant Z นะครับ Machining นะครับ ในส่วนของ Geometry นะครับ อิงตาม default นะครับ ในส่วนของ Tool นะครับ ในส่วนของ Tool ผมจะใช้เป็น Ball Nose นะครับ Ball Nose Diameter แปด นะครับ สอง ฟันนะครับ Tool จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ระยะจับในงานจริงก็ต้องจับให้เหมาะสมนะครับเมื่อได้แล้วกด select นะครับ ในส่วนของ Data นะครับ เราก็สามารถจะกำหนดนะครับ ในส่วนของ Feed Spindle นะครับ เราก็สามารถจะกำหนดได้นะครับ นี้ถ้าผมต้องการ Spindle สักหนึ่งหมื่นนะครับ Feed ต่อฟันผมต้องการอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็จะ convert เป็น feed ได้นะครับ Link down link up นะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ตั้งตามความเหมาะสมนะครับ ในส่วนต่อไป constant boundary นะครับ ก็อิงตาม default นะครับ area นะครับ ในส่วนของ pass นะครับ wall offset ผม finish เป็นศูนย์เลยนะครับ ทั้งผนังและพื้นนะครับ ในส่วนของ tolerance นะครับ ในการเก็บ finish ตรงนี้นะครับ มีความสำคัญนะครับ ที่ผมบอกว่าในส่วนของการเก็บ finish นะครับ ผมแนะนำไว้ที่ ห้า ไมครอนนะครับ แต่นี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ ผมก็จะไม่กำหนดละกันเพื่อความรวดเร็วนะครับ ในส่วนของ Z level นะครับ ผมต้องการ start tool path นะครับ ตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับ คือกำหนดระยะสูงสุดไว้นะครับ แล้วก็ machine นะครับ มาถึงผิว ตรงแบงค์ของชิ้นงานนะครับ อันนี้ผมยกบล็อกไว้สัก ศูนย์จุดสอง นะครับ เพราะว่าตะกี้นี้เรา rough นะครับ แล้วก็ยกในส่วนของพื้นเหลือ thickness อยู่ ศูนย์จุดสอง นะครับ อันนี้ก็ใส่ชดเชยกันเพื่อป้องกันปลาย tool เกิดการเสียหายนะครับ เวลาถึง step ด้านล่างนะครับ อันนี้แล้วแต่ step นะครับ อันนี้แล้วแต่เทคนิคนะครับของแต่ละท่านนะครับ อันนี้ step down ผมใส่ หนึ่ง มิลแล้วกันนะครับ เพื่อเพื่อความรวดเร็วแต่ในงานจริงต้องต้องกำหนดให้เหมาะสมนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ smooth นะครับ อันนี้ในกรณีที่ วิ่งเข้ามุมอับนะครับ จะใส่ในส่วนของ fillet เป็น R เล็กให้นะครับ แต่นี้คือชิ้นงาน smooth อยู่แล้วไม่ต้องกำหนดนะครับ จากนั้นผม Save and Calculate เราจะได้ toolpath ลักษณะนี้มานะครับ เป็น toolpath นะครับ เก็บด้านข้างนะครับ ถ้าลอง preview ดูนะครับ ลักษณะการเดิน อันนี้จะเป็นความสามารถนี้จะเก็บด้านข้างนะครับ จะเก็บด้านข้างของชิ้นงาน ในความสวยของผิวก็ต้องอยู่ที่ step down ด้วยนะครับ อันนี้ผมปรับเยอะหน่อยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ แต่ในงานจริงต้องปรับให้เหมาะสมนะครับ เพื่อให้ได้ผิวชิ้นงานที่มีความสวยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของความสามารถของโมดูล เอช เอส เอ็ม นะครับ ในส่วนของความสามารถ Content Z นะครับ เก็บผนังด้านข้าง